แพทองธารพร้อมคณะลงพื้นที่โคราช ดูปัญหาการจัดการน้ำตลิ่งถูกกัดเซาะ ช่วยประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลต่อไป วันนี้นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยนายประเสริฐ จันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว และสสนครราชสีมา เดินทางมาลงพื้นที่ณบ้านไร่ หมู่หนึ่ง ตำบลท่าอ่าง อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา เพื่อมาดูปัญหาการจัดการน้ำในพื้นที่ โดยนายกแพทองธารกล่าวว่าวันนี้มาลงพื้นที่ โดยมีรองนายกประเสริฐที่ดูแลเรื่องการจัดการน้ำมาพร้อมคณะด้วย โดยจะนำเสนอไปยังฝ่ายบริหารต่างๆ เรื่องของพนังกั้นน้ำให้ดำเนินการแก้ไขต่อไป นายกแพทองธารระบุว่าไม่ว่าจะอยู่ในหน้าที่ไหน ยินดีรับใช้พี่น้องประชาชนเสมอ แต่วันนี้มาขอรับใช้ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย มีอะไรให้บอกสสเรื่องถึงหัวหน้าพรรคแน่นอน และเรายังมีรองนายกคนโคราชที่ดูแลเรื่องน้ำอยู่